กินอะไรกินน้ำพี่อายบ่ลูก กินน้ำพี่อายจ้า โอ้ย คุณยายก็หาชุดให้น้องมิลินนะคะ วันนี้จะให้น้องมิลินใส่สีแดง เดี๋ยวรอดูว่าหลานจะใส่ได้ไหมนะคะ ส่วนพี่อายก็จะใส่สีโอรสเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ
อุไรพรพี่น้องดูข่าวบอว่าไฟใหม่โกดัง ไฟใหม่สตูดิโอของแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ ผู้ยิ่งอายุ 60 กว่าปีสิ70เราได้พี่น้องนะครับ แบกภาระหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ซึ่งนกพงศกรเองนี่ก็เป็นผู้ฮักเป็นลูกไส้หลาของแม่นกน้อยนะครับได้เฮ็ดวงนะครับก็มีต้นแบบนั่นคือเสียงอีสานหมอลำเสียงอีสานนะครับพี่น้องครับมื้อนี้นกก็เลยขอส่งกำลังใจผ่าน stream ไลฟ์สดพี่น้องชมทั่วโลก พี่น้องบ้านเยี่ยมพี่น้องชาวกุมภาวาปีครับ เป็นกำลังใจให้ครับ คุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ นกก็เลยสิลองผลงานเพลงนี้ครับส่งกำลังใจหาแม่นกเด้อครับผม สาลายามเหนื่อยโซเซเข้าหา หายล้าพากันพาไป โอ้ยละพอ ขับรอบยอกย้อนหมุนเวียนเปลี่ยนกัน คนไล่จับสันเพื่อมาเลี้ยงใจ ในเมื่อชาตินี้ ผู้คนเข้ามาอาศัย สาลายอมให้ซบเซา ถูกไทยเสมอ สุดท้ายเรื่องราวมา บอกใจของคน ตั้งทางแบก ทนกับสนิมตะกอนทนทนทนได้ ไม่ว่าจะฝนฟ้าฝนทุกคนก็บนโลกา จะขนทองแสงสุธา ไปหา ศาลาริมทาง ส่วนตัวครับพี่น้องครับผลงานเพลงของคุณแม่นกน้อยอุไรพรครับนักดนตรีเสียงหัวก็แค่เหรียญนะครับ 2,000 บาท
ครับผม
พี่น้องรวมกันต่อยอดกับพี่น้องเด้อครับ
ครับสำหรับในค่ำคืนนี้พี่น้องครับขอเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องสุภูทุกคนผู้สร้างวันนี้ขออนุญาตเป็นสะพานบุญทำบุญกับพี่กับน้องนะครับให้พี่น้องได้ร่วมทำบุญน้ำกันสุภูทุกคนนะครับผู้ใดมี
ศิลปินนะครับดื่มแอลกอฮอล์หน้าเวทีเพราะว่าเขาทำการแสดงจนหอดซอแกงถ้าหากว่าเมานะครับดื่มแอลกอฮอล์แล้วมึนเมาแสดงให้พี่น้องเบิ่งบ่หอดมันจะเป็นภาพที่บ่งาม
บอกครับให้เขาเทศกินเองครับ เอา
สปอร์ตตึงไม่ได้พี่น้องฮอต7 โมงเช้าไปเลยครับ
สู้
บ่จ้างอีปีนาครับบ่มาอีกครับเดือนเขาบอกเลย
ผมว่า
ฮะ
รับรองว่าผมมาบนลมอีกแค่
เมื่อคืนนี้หมอลำศิลปินผู้ไทย
ครับ
พอนกพงศกรครับหมอลำศิลปินผู้ไทยหมอลำวีรพงษ์วงศิลป์ตะกี้กับยูเป็นแดนเซอร์ยุหันนั่นละเป็นหมอลำยุหันครับเป็นพอก็ให้โอกาสแต่ว่ามีเสียงหกได้เมื่อนี้รับหน้าที่โดยลูกไส้ลาครับลูกไส้พอวี่นะครับมาเล่นให้พี่น้องเบิ้งมวนเสือน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาวันนี้ครับพงศกรไปได้ออมใจพี่น้องชาวบ้านเดียม นางเอกน้อยสออนไลน์อาอายสักุณาพรครับ
ลาได้บ่ พี่น้อยคนดื้อของยา ที่เคยเว้าว่าใหญ่มาอยากเป็นนักร้อง มื้อนี้บุญตา เพิ่นได้ยินเสียงไฟเขาสอง จังมาโทรมาจำ ถึงเกิดมาจากหลุมความจน มาในความทนผู้เป็นพ่อพาต่อทางฝัน สองเฮียนเคียงข้างเบิ่งแยงทางลูกหาหน ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครก็เป็นห่วง หลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวง ที่เมืองหลวงคูเวตประเทศไทย โชคดีแล้วพี่ไม่มีข่าว แต่กับเราเลยนั่งน่าสงสัย คนรอนี่น้องเป็นห่วงใย แต่ทำไมเงียบหายไปกับน้อ
ยิ้มดีๆแป้งหอยถึงมากกว่า
ย ส่งไปนั่นไปนั่นทำมาเป็นผีงานบัดก็เห็นพี่ยอด พี่ยอดลืมบ้านกันไป หรือว่าอายถือไปเฮ็ดสงครามจบชีวิต ยังนึกเลยว่าใช่เลย หากยังไม่ตายพี่ชายจงหมายส่งมา บอกพี่นักหนา ข้าวปลาที่ไม่ ลง ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรอะพี่เอ๋ย หากยังไม่ตายพี่ชายจงมา ส่งมา บอกพี่นักหนา ข้าวปลาที่ไม่ ลงเอย ไปอยู่คูเวตมีเหตุให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวย ให้เหงาให้ทุกข์ลุกขึ้นมาป่วนผู้รำตัวมัวก็ให้รวยรวยมาเต้นหากันให้คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุก
เอาเต้นให้แม่เขาเต้นเขา
หล่อกะจังแม่นหล่อใจน้อฮักเดิมที่แต้ม เสียงเขาลือไปอ้อมเจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกผู้ชายฝรั่งก็แล้วแต่เขาให้มีสตังค์เขาก็ฮู้เมื่อเขาพากันเว้าไป
ตัวจักบาทนะครับ
ขอบคุณค่ะ มิลินมิลิน มิลิน แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง อะดังปัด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 
ลองจักพรนะ
แอวลั่นปัดลั่นปัด
เดี๋ยว หันหน้าไปหาพี่น้องลุงถามก่อนว่าเป็นหยังคือบ่ค่อยยิ้ม
ลูกแขววอง
ลูกเขียววองมานะ เอาวองนี่ เอาหันมาพี่น้องลูก สวัสดีครับพี่
ครับขออนุญาตพี่น้องนะครับเด้อขันอยากเซลฟี่อยากถ่ายรูปกับน้องอาอายนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเข้าไปหลังเวทีครับน้องจะนั่งรอนะครับพี่น้องอยู่ด้านหลังเวทีตอนลงเวทีไปด้วยครับเด้อให้พี่น้องไปเซลฟี่กับน้องอาอายได้นะครับแบบตามสบายพี่น้องเลยนะครับนะสำหรับพี่น้องผู้อยากเซลฟี่หรือว่าถ่ายรูปกับน้องอาอายนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหาความเพลงที่พ่อพ่อแม่แม่ให้อีหลาอาอายสกุณาพรด้วยค่ะ กับน้องมิลินน้ำนะจ้า แมันบอก เม
กะเว่ามวนๆคือพี่อายแม่นว่าจ้าจ้า
จ๋า
ตอบแห้งว่าได้ยันคนเห็นแขวบอง
แม่ในอนาคตนี่อีนั่งนี่เป็นโตโกงนี่
อีหลี
ผู้นี้เป็นนางเอก
คืออยู่
แม่ใช่ไหมอาอายเป็นนางเอกใช่ไหมลูก
น้องเป็นตลกค่ะ มิลินอีหลาอายุจักปี6 ปี
อยู่อนุบาลไหนลูก
6 ปีจ้า อนุบาล3
มันมีหลายอนุบาลหามันแท้ ถ้าสมัยลุงคือมีสองอนุบาลหนึ่ง
ปีหน้าเกินอนุบาล4ติลูก
โอ้ลูก
ลูกอีห้านี่แม่ตอบซื่อๆมาขึงตาที่กูพ่อ ปะโถ
จะรู้ว่ามันคือไผ
คือไผ
มันคือแม่มันน่ะเดี๋ยว คือกันคือแม่ยังวะ
แต่ละแม่มันยืนเป้งอยู่ไสล่ะ
แม่ก็ได้น้องอีกผู้หนึ่งน่ะเปิดปีนามาแต่โคกโคกผลงานวันเด็กกับท่านทานเสียงมีหก
ลูกอย่าเว่าดูเจ้าของมีหลานหลาย
เป้ารู้กับว่าได้มามีหลานหลาย
เฮ้ย ดูอีห่าเอ้ยเนาะ
กลัวเราต้องมึงจดว่าได้ที่ได้คือกู
มิลินมิลิน มิลินให้เอื่อยลองเพลงไหน ลูกว่าจังได ตัวลูก ตัวลูกว่าจังได จึงลอยไปกินเหล้าทุกวัน โยโย พ่อบอกลูกว่าดีจังใด เอาพ่อแม่บังหน้าแม่นบ่ หรือเอาพี่แค้วบังใจ ถ้าบ่ลูกโดนอาอาย ไปยาก ยาหอยในโล
เดี๋ยว พี่นุ เดี๋ยวไปถามว่าอีหลาเป็นแฟนคลับผู้ใดว่าซั่นแฟนคลับ
อีหลาเป็นแฟนคลับผู้ใด สะ อัน อาย
แฟนคลับผู้ใดเอาดีๆ
กุ นา พร
โอ้ มาเมียน้ำหลานเดี๋ยวเรามือนี้
กูขี้เกียจปากดิ
อีหลามานี่ มื้อนี้อีพ่อสิเปิดตัวพี่แพ้วเอง ขึ้นมาลูก พี่น้องครับ ฝากนางเอกประจำทีมงานเสียงวิหคครับ นางเอกจากอำเภอไชยวาน อุดรธานี นางเอกสาวดาวจันฟ้า แพรวธิดาเสียงวิหคครับ